สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่องเดอะผา Channel นะครับวันนี้ครับเราปั่นจักรยานไปเที่ยวบังเอิญไปเจอครับก็เลยซื้อมาอันนี้ก็จะเป็นผลไม้ตอนหน้าร้อนนะครับ ก็ไปปั่นจักรยานออกกำลังกายมา ตอนเย็นนะครับ อันนี้ก็จะมี มะม่วง แล้วก็ กล้วย มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศ แล้วก็ เป็น ขนุนแล้วก็ สับปะรดแล้วก็ฝรั่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะครับมันก็จะมีกล้วยหูมาโชมให้พวกเราเห็นเป็นเซตเลยครับ <laughs> เป็นเซตนะครับมันก็จะเป็นน้ำขอดึงอึกนึงก่อนนะคอแห้ง โหของโปรดผมเลยเนี่ย ขนุนกับเนี้ยของโปรด ผมเลยสองอย่างเนี้ย มาเริ่มกันก่อนครับ จิ้ม หวานมาก อร่อย เห็นฟันหน่อยๆครับ กินอย่างนี้น่าจะเข้าท่ากว่าครับ นี่ครับ กล้วย ทุกคนครับหลังจากกินกล้วยเสร็จต้องกินน้ำนะเพราะกล้วยอ่ะ มันจะทำให้เราคอแห้งครับ เปรี้ยว มาลองของโปรดผมเลยครับ อือหือ หวานหวานครับ กรุบกรุบ อันนี้ก็ชิ้นใหญ่แล้ว อันนี้มันยังจะชิ้นใหญ่อยู่ ทุกคนครับเรื่องต่อไปเราจะมาคุยกันเรื่อง ก็คือ สับปะรดกินเยอะก็ไม่ค่อยดีนะครับ ก็คือ ห้ามกินเยอะเลยค่ะให้เราเนี่ยคันลิ้นนะครับ ผมเคยกินมาแล้วแหละ คันคันคันเลย ไม่หายอ่ะ เปรี้ยวๆครับ ผมจำได้ว่าผมตอนเป็นเด็กอะกินเยอะมาก ตอนเด็กผมชอบกินสับปะรดเลยคันลิ้น หวานเจี๊ยบ ใส่หมูด้านนี้ด้วย หวานหวานน้ำบน ทุกคนครับ สาบานได้เลยว่าไอ้ของพวกเนี้ย มีแค่อย่างเดียวเท่านั้นที่สามารถทำสลัดได้ให้ทาย มะเขือเทศ แป๊บนึงครับ โอเคครับแบบนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดให้หมดนะครับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ กินต่อดีกว่า โอ้ยมือ